สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับ Suzuki Swift ในรุ่น GL Max Edition นะครับ เป็นรถยนต์ Eco Car Phase 2 นะครับ ที่เพิ่งจะเปิดตัวล่าสุดนะครับ รถยนต์รุ่นนี้ได้รับการยกระดับนะครับ หรือว่าอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่น GL นะครับ เป็นการเพิ่มชุดตกแต่งสปอร์ตเข้ามารอบคัน โดย Swift GL Max Edition คันนี้ตั้งราคาไว้ 541,000 บาท เมื่อเทียบกับรุ่น GL เกียร์อัตโนมัติ ซึ่งตั้งราคาเอาไว้ 536,000 บาท ราคาก็จะแตกต่างกัน 5,000 บาทครับ โดย 5,000 บาทก็คือการติดตั้งแล้วก็ตกแต่งชุดตกแต่งสปอร์ตเข้าไป ยกระดับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ Max Edition แทนรุ่นเดิมนะครับ รุ่นเดิมก็จะมีรุ่นพิเศษเช่นกันก็คือรุ่น Sport Edition ปัจจุบันนะครับ Sport Edition ไม่ได้ทำตลาดแล้วนะครับ เป็นรุ่น Max Edition แทน แล้วก็ตกแต่งสปอร์ตเข้ามาแบบนี้ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้กับทุกท่านทราบนะครับว่าชุดตกแต่งสปอร์ตรอบคันนะครับมีอะไรบ้าง จุดเด่นของรถยนต์ Suzuki Swift คันนี้นะครับค่าย Suzuki มีการพัฒนารถยนต์ Suzuki Swift โฉมใหม่อย่างจริงจัง เรียกได้ว่านำเข้าโครงการรถยนต์ Eco Car Phase 2 ของ BOI นะครับหรือว่ากรมส่งเสริมการลงทุนนะครับ ซึ่งมีการยกระดับหรือว่าเพิ่มความเข้มงวด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาตรฐานไอเสีย อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ รวมทั้งระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งเข้ามานะครับ เรียกว่ามีความเข้มข้นมากขึ้นเมื่อเทียบกับรถยนต์ Eco Car Phase 1 โดยค่ายรถยนต์ Suzuki นะครับเป็นค่ายแรกๆนะครับมีการพัฒนาตัวรถอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการใช้แพลตฟอร์มที่เรียกว่า Heartect รวมทั้งโครงสร้างตัวถัง TECT ครับ นอกจากนี้ยังใช้เครื่องยนต์บล็อกใหม่เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร Dual Jet นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2 หัวฉีดต่อ 1 สูบ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดก็จะเห็นได้ว่าคู่แข่งในตลาดหลายรุ่นหลายยี่ห้อด้วยกันนะครับที่เข้าโครงการ Eco Car Phase 2 ไม่ได้ปรับเปลี่ยนในส่วนของเครื่องยนต์และก็บอดี้อะไรมากมายนะครับมีการ minor change ตัวรถแล้วก็เครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับรายละเอียดต่างๆ ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย มีการ tune up เครื่องยนต์เท่านั้นนะครับไม่ได้เหมือนกับ Suzuki Swift นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดทั้งโครงสร้างตัวรถแล้วก็เครื่องยนต์ครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้กับทุกท่านทราบนะครับว่าเครื่องยนต์บล็อกใหม่มีอะไรที่โดดเด่นบ้างหลังจากไปทำทดสอบ แล้วก็มีตัวเลขทดสอบออกมาให้กับทุกท่านดูกันครับ รายละเอียดการตกแต่งของ Swift GL Max Edition มีการตกแต่งในสไตล์สปอร์ตเข้ามา เริ่มจากการติดตั้งสเกิร์ตด้านหน้านะครับ เป็นสเกิร์ตในสไตล์สปอร์ตสีดำนะครับ รับกับกระจังด้านหน้าลายซีกแนวขวางสีดำเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับบริเวณด้านล่างนะครับก็ยังติดตั้งนี่ครับไฟ Daytime Running Light นะครับติดตั้งมาด้วยบริเวณชุดของไฟตัดหมอกนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ได้ติดตั้งไฟตัดหมอกเข้ามา เราสามารถไปหาไฟตัดหมอกมาติดตั้งเพิ่มเติมได้ครับ สำหรับโคมไฟด้านหน้าใน Swift GL Max Edition นะครับก็จะมีความแตกต่างกันเมื่อเทียบกับในรุ่น GLX Navi ครับ โดยรุ่นนี้นะครับเป็นโคมแบบ Multi Reflector หลอดเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ ส่วนในรุ่นท็อปนะครับหรือว่า GLX Navi ด้านในก็จะเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light แบบ Built-in ในโคมมาด้วยครับ และนี่เลยครับ Swift GL Max Edition ยังคาดด้วยลายสติกเกอร์นะครับหรือว่าตกแต่งด้วยลายสติกเกอร์ สีเทาสลับสีแดงนะครับบริเวณฝากระโปรงด้านหน้านะครับ รวมทั้งด้านข้างตัวรถนะครับ เป็นสติกเกอร์แนวยาวนะครับ ตามเส้นนะครับ ตามแนวตัวรถมาเลยนะครับ โค้งเว้าตามเส้นแนวด้านข้างตัวรถนะครับ นอกจากนี้ก็ยังติดตั้งนะครับสติกเกอร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ Max Edition บริเวณประตูด้านหน้าด้วยครับ ส่วนอื่นๆที่ติดตั้งเข้ามานะครับ ที่มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นก็คือโป่ง fender รอบคันนะครับ เป็นโป่งสีดำรัดกับแนวกันชนด้านหน้า ซึ่งเป็นสีดำเหมือนกันครับ นอกจากนี้นะครับแถบสเกิร์ตด้านข้างนะครับ มีการตกแต่งสเกิร์ตสีดำตัดกับขอบสีเทา ไฟเลี้ยวนะครับ ในรุ่นท็อปก็จะอยู่บริเวณกระจกมองข้าง แต่ว่าในรุ่น GL Max นะครับย้ายตำแหน่งของไฟเลี้ยวลงมาบริเวณแก้มด้านข้างทั้งซ้ายและก็ขวาครับ ด้านท้ายมีการตกแต่งสปอร์ตเช่นกันนะครับ มีการติดตั้งสปอยเลอร์สีดำเข้ามานะครับ เสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำเช่นกันนะครับ โดยรุ่นปกติก็จะเป็นเสาอากาศแบบเสายาง หรือว่าเป็นเส้นแนวตั้งขึ้นไปนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นเสาแบบครีบฉลามหรือว่า shark fin ครับ นอกจากนี้นะครับกันชนด้านหลังนะครับ มีการติดตั้งสเกิร์ตด้านหลังนะครับ เป็นสเกิร์ตที่มีการตกแต่งในสไตล์สปอร์ตเลยทีเดียว เป็นท่อคู่นะครับ 4 ตัวนะครับ แต่ว่าไม่มีช่องสำหรับระบายไอเสียนะครับ เป็นชุดตกแต่งเฉยๆ ด้านในนะครับ มีการตกแต่งกราฟิกนะครับ เป็นกราฟิกขึ้นรูปลายรังผึ้งแล้วก็ยังมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้วยนะครับ ตรงด้านล่างก็จะเป็นครีบนะครับ เสริมอารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับดูรายละเอียดของเครื่องยนต์รหัส K12M ที่พัฒนาล่าสุดนะครับ ซึ่งถูกติดตั้งเอาไว้ใน Suzuki Swift ในรุ่น GL Max Edition คันนี้ เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรบล็อกนี้นะครับ ที่ใช้รหัส K12M นะครับ พัฒนาล่าสุดสำหรับ Swift โฉมใหม่ เป็นเครื่องยนต์ที่มีความจุ 1,197 ซีซี ที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 83 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แล้วก็ยังมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 108 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบต่อนาทีนะครับ ฉีดจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด multi-point นะครับ เป็นระบบหัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับ ที่ถูกติดตั้งเอาไว้ในเครื่องยนต์บล็อกใหม่ ซึ่งผ่านโครงการของ EcoCar Phase 2 ด้วยครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นเครื่องยนต์ที่สามารถรองรับน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 ได้ด้วยครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทดสอบ Suzuki Swift ในรุ่น Max Edition นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษเข้ามา ซึ่งใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร 83 แรงม้านะครับ 108 นิวตันเมตรนะครับสำหรับแรงบิด เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าผลทดสอบของรุ่นนี้จะทำได้ดีแล้วก็โดดเด่นมากน้อยแค่ไหนครับ ผลทดสอบของ Suzuki Swift ในรุ่น GL Max Edition อัตราเร่งในช่วงออกตัว 0-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ 5.8 วินาที และ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ 13.4 วินาที ด้านอัตราเร่ง quarter mile 0-402 เมตรทำได้ 19.1 วินาทีที่ความเร็ว 118.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในช่วงเร่งทางยาวของ Swift GL Max Edition อัตราเร่งในช่วง 0-160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ 55.8 วินาที และ 0-1,000 เมตร หรือว่า 1 กิโลเมตรทำได้ 35.2 วินาทีที่ความเร็ว 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ด้านประสิทธิภาพของการเร่งแซงนะครับ ช่วงเร่งแซงในเมือง 60-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 7.4 วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง 80-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 10.2 วินาทีครับ ตัวเลขในการทดสอบครั้งนี้เป็นรอง Swift ในรุ่น GLX เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าในครั้งนี้เรามีทีมงานนั่งร่วมกันไปด้วย ซึ่งแตกต่างจากในรุ่น GLX ซึ่งผมทำทดสอบคนเดียวครับ เมื่อดูจากตัวเลขผลทดสอบนะครับ เทียบกับ Swift โฉมที่แล้วก็พบว่า Swift โฉมใหม่มีการล็อกความเร็วเอาไว้นะครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำไว้ได้ดีมาก แต่ว่าในช่วง 140 ไปจนถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ค่อนข้างอืดนะครับ จะเห็นได้ว่า Swift โฉมใหม่มีการล็อกความเร็ว ซึ่งจะช่วยถนอมเครื่องยนต์และเกียร์ได้ด้วย รวมทั้งช่วยในการลดมลพิษ และก็ยังช่วยในเรื่องของการลดในเรื่องของความรุนแรงของอุบัติเหตุได้อีกด้วยครับ ด้านตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองนะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองจากการขับทดสอบใช้งานในเมืองของเรา อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรครับสำหรับตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองนอกเมืองนะครับ จากการใช้งานนอกเมืองดูระยะทางก็เรียกว่ายาวพอสมควรนะครับ วิ่งออกไปนอกเมือง ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองก็จะอยู่ที่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรครับสำหรับอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยใน Suzuki Swift GL Max Edition คันนี้ครับ ด้านผลทดสอบประสิทธิภาพเบรกของ Swift GL Max Edition เบรกในเมืองที่ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์เบรกจนรถหยุดนิ่งทำได้ 15.9 เมตรที่ 0.9G ครับ ส่วนเบรกนอกเมืองที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกันนะครับทำได้ 47.1 เมตรที่ 0.8G ครับ เมื่อเทียบผลทดสอบกับ Swift ในรุ่น GLX นะครับ ประสิทธิภาพเบรกที่ความเร็วสูงก็จะแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่า Swift ในรุ่น GL Max Edition นะครับ ใช้ระบบดิสเบรกล้อหน้า ส่วนล้อหลังเป็นแบบดรัมเบรกหรือว่าดุมเบรกครับ ส่วนในรุ่น GLX ก็จะเป็นระบบดิสเบรกหรือว่าแบบจานเบรกทั้ง 4 ล้อครับ วัดระดับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารนะครับ เราเปิดแอร์แรงลมเบอร์ 1 อุณหภูมิปรับไว้ตรงกลาง ระดับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารของ Swift GL Max Edition คันนี้ ความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 60 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 64 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 67 เดซิเบล และความเร็วคงที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 71 เดซิเบลครับ
ตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารของ Suzuki Swift ในรุ่น GL Max Edition นะครับ เมื่อเทียบดูแล้วก็เหมือนกับรุ่น GL ทุกอย่าง ภายในห้องโดยสารมีการตกแต่งที่ดูทันสมัยตกแต่งสีขาวเข้ามานะครับ เป็นการตกแต่งชุดตกแต่งบริเวณแผงแดชบอร์ดคอนโซลหน้า แล้วก็แผงข้างประตู เป็นการตกแต่งแถบสีขาวเข้ามา ส่วนพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ D shape นะครับ เป็นพวงมาลัยทรง D shape เว้าหลบขานะครับ เป็นพวงมาลัยดีไซน์สปอร์ต พร้อมกับชุดควบคุมเครื่องเสียงทางฝั่งซ้าย หรือว่าที่เราเรียกว่าพวงมาลัยแบบ multifunction นั่นเองครับ ชุดควบคุมทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียง ชุดควบคุมจอแสดงข้อมูลตรงกลางของมาตรวัดเรือนไมล์นะครับ เป็นจอ MID หรือว่าจอแสดงข้อมูลนั่นเองครับ บริเวณมาตรวัดเรือนไมล์หรือว่าชุดของมาตรวัดเรือนไมล์ก็จะมีดีไซน์ที่เหมือนกันนะครับ ทั้งรุ่น GL Max Edition แล้วก็รุ่นท็อปจะมีดีไซน์ที่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดความเร็วนะครับ แล้วก็มาตรวัดของรอบเครื่องยนต์ครับ มีดีไซน์ที่เหมือนกันทุกอย่าง แล้วก็จอตรงกลางก็จะเป็นจอแสดงข้อมูลเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับบริเวณของพวงมาลัยที่จะดูแตกต่างกันก็คือในรุ่นท็อปนะครับก็จะมีชุดควบคุมระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติติดตั้งเข้ามา แล้วก็ชุดควบคุมระบบรับแล้วก็วางสายโทรศัพท์บริเวณพวงมาลัยนะครับติดตั้งเข้ามาด้วย แต่ว่าในรุ่น GL Max Edition ก็จะมีชุดควบคุมเฉพาะชุดควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็จอแสดงข้อมูลเท่านั้นครับ มาถึงในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงของในรุ่น GL Max Edition เป็นเครื่องเสียงแบบ Built-in Console นะครับ เป็นเครื่องเสียงที่สามารถรองรับ CD นะครับ วิทยุ FM AM เครื่องเสียงชุดนี้นะครับ ก็จะมีความแตกต่างจากในรุ่นท็อปพอสมควร เพราะว่าในรุ่นท็อปเป็นเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่า แล้วก็สามารถรองรับการเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay ได้ด้วยครับ ส่วนถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นชุดควบคุมแอร์ทรงกลมนะครับ แบบมือหมุนปรับ ก็จะมีดีไซน์ที่คล้ายกันนะครับ เป็นทรงกลมเหมือนกัน แต่ว่าในรุ่นท็อปมีหน้าจอแบบดิจิตอลครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่องเสียบชาร์จไฟต่างๆนะครับ เหมือนกับในรุ่นท็อปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบชาร์จไฟ 12 โวลต์ 120 วัตต์ แล้วก็ช่องเสียบชาร์จไฟแบบ USB แล้วก็ช่องเชื่อมต่อแบบ AUX ครับ อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังดูนะครับ พื้นที่ของผู้โดยสารด้านหลังก็จะมีเพียงพอนะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ legroom หรือว่าพื้นที่ส่วนขามีกว้างเลยทีเดียวนะครับ ผมสูงประมาณ 168 เซนติเมตรนะครับ พื้นที่ส่วนขาก็ยังมีเหลือเฟือรวมทั้งพื้นที่ headroom หรือว่าพื้นที่เหนือศีรษะนะครับ ตอนนี้ผมลองเอากำปั้นวางขึ้นไปบนศีรษะของผมนะครับ วัดดูแล้วยังมีพื้นที่เหลือมากกว่า 1 กำปั้น เรียกได้ว่าพื้นที่ในห้องโดยสารมีเพียงพอสำหรับผู้ชายตัวใหญ่ๆนะครับ ไม่เกิน 175 เซนติเมตรสามารถนั่งได้อย่างสบายๆครับ นอกจากนี้นะครับจุดเด่นที่ผมบอกแล้วก็คือการดีไซน์เบาะนั่งหรือว่าการออกแบบเบาะนั่งนะครับแม้ว่าเบาะนั่งจะเป็นผ้าหรือว่าเป็นห้องโดยสารของรถยนต์อีโคคาร์แต่ว่าพื้นที่ในห้องโดยสารนั่งได้อย่างสบาย พื้นที่สำหรับวางในส่วนของขานะครับ เราสามารถนั่งได้อย่างสบาย เพราะว่าตัวเบาะนะครับค่อนข้างยาว แล้วก็รองรับกับสรีระได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของพนักพิงเบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นพนักพิงที่มีระยะเอนเล็กน้อยทำให้เรานั่งได้อย่างสบายด้วยครับ ในส่วนของหัวหมอนนะครับ ติดตั้งมาให้ 3 จุดนะครับ 3 ตำแหน่ง หัวหมอนสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนี่ครับ ปรับสูงต่ำของหัวหมอนทำให้เรานั่งนะครับ เดินทางไกลได้อย่างสบายแล้วก็ไม่เมื่อยล้าครับ นี่ครับ ตรงกลางก็ยังสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ หัวหมอนปรับสูงต่ำได้ทุกตำแหน่งครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Suzuki Swift Max Edition คันนี้นะครับ ทั้งผลทดสอบแล้วก็การรีวิวรอบคันนะครับสำหรับผลทดสอบคันนี้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่ม ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซิน NA เหมือนกันทั้งในกลุ่มของคู่แข่งเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ แล้วก็ 3 สูบที่ไม่มีเทอร์โบนะครับ Suzuki Swift ไม่เป็นรองใครแล้วก็มีความโดดเด่นเลยทีเดียว ทั้งในเรื่องของผลทดสอบ การขับขี่ระยะเบรกแล้วก็ประสิทธิภาพการใช้งานครับ ถ้านำไปเทียบกับในกลุ่มของเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 3 สูบ ก็อาจจะเป็นรองในเรื่องของสมรรถนะอัตราเร่งนะครับ แต่ว่าเรื่องของความเหนียวแน่นของเครื่องยนต์ เรื่องของความทนทานก็ไม่เป็นรองใครแน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับ Suzuki Swift นะครับเมื่อเทียบดูแล้วนะครับก็เป็นรถยนต์ที่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบสำหรับรถยนต์ EcoCar เฟส 2 เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มนะครับมีเพียงรถยนต์รายใหม่ๆนะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 3 สูบเข้ามา ก็จะเป็นรถยนต์ที่ได้รับการพัฒนาเพื่อจะเข้าโครงการ EcoCar เฟส 2 เช่นกันครับ เพื่อนๆผู้บริโภคทุกท่านนะครับสามารถถามเข้ามากับเราได้นะครับ ทั้งผลทดสอบในรถยนต์รุ่นต่างๆ รวมทั้งความน่าใช้ของรถยนต์ EcoCar แต่ละรุ่นนะครับ เรามีความจริงใจที่จะตอบปัญหาหรือว่าตอบคำถามกับผู้บริโภคทุกท่านครับ นอกจากนี้ผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นข้อมูลแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกท่านด้วยครับ ในช่วงท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Suzuki Motor ประเทศไทยจำกัด ที่เอื้อเฟื้อรถยนต์รุ่นนี้มาให้เราได้ทำการทดสอบกันครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ